ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการเตรียมจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ที่ทำเนียบรัฐบาล เรียกว่าเป็นไปอย่างคึกคักเลยพี่โอครับ
คึกคักครับ
เนื่องจากการงดจัดงานวันเด็กมาถึง สาม ปีติดต่อกันเนี่ยจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยหน่วยงานต่างๆภายในทำเนียบรัฐบาลอาทิ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สภาความมั่นคงแห่งชาติ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน รวมถึงภาคเอกชนครับ ได้จัดเตรียมเต็นท์กิจกรรม เวทีการแสดง และนิทรรศการไว้ให้ความรู้ บูธอาหารและเครื่องดื่มให้เด็กๆ ร่วมฉลองวันเด็กเต็มพื้นที่ทำเนียบเลยนะฮะ โดยบริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าครับ
ครับ
ได้นำรถโบราณมาจอดโชว์ให้เด็กได้ทดลองนั่งครับ ขณะที่กรมทรัพยากรธรณีครับ ได้นำไดโนเสาร์จำลองหลากหลายสายพันธุ์นะฮะ มากว่า สิบ ตัว มาตั้งโชว์หน้าตึกสันติไมตรีครับ ให้เด็กๆได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก บางตัวขยับเขยื้อนได้เสมือนจริง และบางตัวก็เต้นได้ตามจังหวะเสียงเพลง ซึ่งเชื่อว่าจะสร้างความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจให้เด็กๆฮะ
อืม อ่า
ที่มาเที่ยวชมงานที่ทำเนียบรัฐบาล รวมถึงได้อิ่มอร่อยกับอาหารและขนมอีกมากมาย ที่ทางรัฐบาลได้จัดเตรียมไว้พร้อมกับพร้อมรับน้องๆนะครับ หนูๆฟันน้ำนมทั้งหลายครับ ด้านเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ได้เตรียมจักรยานที่ได้รับมอบจากตัวแทนนักศึกษาหลักสูตรผู้นำยุคใหม่ครับ
ครับ
ในระบอบประชาธิปไตยรุ่นที่ สิบสอง นะครับ หรือปนปสิบสอง เนี่ย สถาบันพระปกเกล้า จำนวน สี่สิบ คันนะ ไว้เป็นของขวัญมอบให้กับเด็กและเยาวชนที่มาร่วมงานที่ทำเนียบด้วยครับพี่โอฮะ
อืม ครับ ส่วนที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จัดนิทรรศการธงไตรรงค์นะครับ แล้วก็นิทรรศการ Waste to Wealth นะครับ ภายใต้นะครับ บี ซี จี Model ขยะมั่งคั่งยั่งยืนครับให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะนะครับ
ครับ
มีการสาธิตนำสิ่งของเหลือใช้นะฮะมาทำประโยชน์นะครับ พร้อมกิจกรรมยิงปืนกระสุนยาง เกมปาเป้าลูกโป่ง ตอบปัญหาชิงรางวัล เด็กน้อยสายแดนครับ เต้นเพลงฮิตใน TikTok การละเล่นของเด็กไทยในอดีต กิจกรรมเด็กอวดทำดี คืออวดดี แต่ว่าอวดแล้วก็วงเล็บ
อ่าฮะ วงเล็บทำครับอ่าฮะ
ทำดีคืออวดการทำความดีอะเนาะนะครับนำเสนอการแสดงเพลงฉ่อยพื้นบ้าน กิจกรรมเตะฟุตบอลเป็นต้น
ครับผู้สื่อข่าวยังรายงานอย่างนะว่าเป็นที่สังเกตนะครับว่าในปีนี้ทางทำเนียบรัฐบาลได้งดจัดงานวันเด็กสำหรับบุตรหลานข้าราชการและผู้ปฏิบัติงานในทำเนียบรัฐบาลครับที่ต้องปฏิบัติงานในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ครับโดยคาดว่าเพื่อป้องกันการไม่ให้ถูกร้องเรียนหรือสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วยครับก็คือพูดง่ายคือไม่ให้พาลูกหลานข้าราชการมานั่นแหละคือไม่มีจัดเพื่อพิเศษเพื่อมา
เออ เออ เออ
ครับก็ถือว่าอ่ะเป็นข้อสังเกตไป
เดี๋ยวหาบังคับมาอะไรอย่างนี้เออนะ
อ่าครับ